ครับพี่ ครับ สวยลูกสวย สวัสดีครับลูกสวยครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆครับบรรยากาศดีๆครับวันนี้จะพามาชมความแสนรู้ของพลายหม่ำครับ เราเลี้ยงช้างโดยธรรมชาตินะครับ ที่ ไม่ต้องทำอะไรครับเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ นี่คือความผูกพันระหว่างคนกับช้างนะครับ ที่เราผูกพันกันมาแบบนี้เป็นระยะเวลานานนะครับและผมก็รักเขามากและมาชอบแกล้งมากครับ <laughs> ดูสิ คือช้างที่ เป็นความแสนรู้ครับและผมก็รักมากมากนะครับเชือกนี้ เล่นครับตื่นเช้ามาถ้าได้มาเล่นนี่ก็จะดีใจมากครับชอบมาเล่นนะครับ พลายหม่ำ แล้วก็มีความผูกพันระหว่างผมกับช้างมากครับ พลายหม่ำเป็นช้างแสนรู้ครับเป็นช้างที่แสนรู้มากเลย เป็นช้างแสนรู้ครับ ดูครับ สวัสดีอย่างเดียวเลยครับตีไม่ได้ครับ เป็นช้างที่มีความรักและความผูกพันระหว่างผมกับช้างมากครับ เนี่ยครับ ชอบเล่นแล้วก็ จากที่ท่านเคยเห็นนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ พลายหม่ำของเรานะครับ เนี่ยครับคือเป็นช้างที่มีทุกอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาครับเป็นการเล่นที่ ชอบอยู่กับควานนะครับชอบเล่นกับควานนะครับ มาลูก มา ก็มีความสุขนะครับ เมื่ออยู่ด้วยกันนะครับ ก็ เป็นช้างที่อายุแค่สิบเจ็ดปีครับพลายหม่ำของเรา แล้วก็นิสัยดีมากครับ แต่ว่าถ้าคนอื่นนี่เข้าใกล้ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นช้างวัยรุ่นเขาจะหวงอยู่ มามาดู ก่อนตกลูก มายกสูง เนี่ยครับเป็นช้างที่แสนรู้ครับ ก็พยายามจะถ่ายทอดให้ชมนะครับพยายามเขาจะเล่นให้เราดูครับว่าเขาทำอะไรเป็นบ้างนะครับเป็นหลายๆอย่างที่เขาทำได้ครับแต่บางทีเขาก็ อย่างว่าครับเขาไม่อยากทำบางทีเขาก็อยากทำเราไม่ได้บังคับอะไรเขาครับแค่เรา อยู่กับเขาเขาจะเล่นให้เราดูเลยครับนี่คือพลายหม่ำของเราครับช้างวัยเจ็ดปีนะครับ ซึ่งมีนิสัยใจคอที่ถ้าไม่ใช่ควานก็จะดุร้ายใส่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นควานนี่เขาจะชอบมากนะครับชอบเล่น เป็นช้างที่อายุน้อยครับแล้วก็ความผูกพันระหว่างกับช้างนะครับ ควานนะครับ เนาะ มาลูกมา มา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  นี่นะไม่ค่อยดูหัวมันนี่ นี่นะ ครับการคอเลยครับ เป็นท่าที่ถนัดมากเลยครับท่านี้ เดี๋ยว เอ๊ะดิเอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  มัมทำอะไรมัมฮะ อืมอาบก็เรื่อง เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย ทำอะไรก็ไม่รู้เล่นไปทุกที่ทุกที่ รัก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 พ่อไหมเนี่ย รักพ่อไหมครับ รักไหม รักไหมครับ รักโอ้รักรัก เนี่ยครับเป็นท่าที่ถนัดที่สุด ที่อยู่ด้วยกันมาครับเป็นท่าที่ถนัดมากครับเป็นท่าที่ ชอบมากท่านี้ ที่เล่นครับเป็นท่าที่เล่น เออ เป็นสิ่งหนึ่งครับที่อยากให้ถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ท่านได้รับชมกันนะครับเป็นสิ่งที่ ชีวิตจริงนะครับของช้างกับควานครับที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็สนิทสนมกันมากนะครับ แล้วก็รักกันมาก เป็นช้างที่แสนรู้ครับแล้วก็ ไม่ต้องสั่งทำอะไรครับเขาจะชอบ ชอบเล่นมากครับชอบเล่นมาก เป็นสิ่งที่หลายท่านอาจจะ ยังไม่เคยได้ดูนะครับเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ถ่ายทำครับเป็นการถ่ายทอดให้ชมกันนะครับ ถ่ายทอดให้ชมกันนะครับ พยายามครับพยายามเอ้ยมาเมื่อย เป็นสิ่งที่หลายๆท่านยังไม่เคยเห็นนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติที่ช้างกับควานนะครับที่อยู่ร่วมกันมานะครับ ก็หลายท่านก็ ยังไม่เคยดูภาพเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ภาพที่น่ารักนะครับ มันจะเรื่องจะเล่นอย่างเดียวครับพลายหม่ำเนี่ย ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับมาถ่ายความน่ารักให้ชมนะครับ ว่าพลายหม่ำเป็นยังไงครับ เป็นนิสัยใจคอของพลายหม่ำนะครับ ก็ฝากสวัสดี เอฟ ซี ท่านครับ ขอให้ เอฟ ซี ท่าน มีความสุขมากๆในวันทำงานวันนี้ครับ เป็นวันจันทร์นะครับ วันนี้ผมก็มีอะไรจะพูดมากมายครับ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามช่องของผมให้มีความสุขความเจริญนะครับ และก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามช่องของเรา วันนี้ผมก็ขอจบคลิปน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจและ ทักมาถามอยู่ตลอดเวลาครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ